สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันพุธที่ 9 กันยายนนะคะสำหรับเมื่อคืนนี้ราคาทองคำปิดบวกได้เล็กน้อยนะคะ 2.30 เหรียญปิดไปที่ 1,121.40 เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,118 ถึง 1,126 นะคะ เช้านี้ก็เคลื่อนไหวที่บริเวณ 1,123 ราคาทองคำก็ขยับขึ้นได้เล็กน้อยนะคะ หลังจากเงินดอลลาร์อ่อนค่าลง แต่ราคาทองคำก็ยังไม่สามารถผ่านแนวต้าน 1,128 ขึ้นไปได้นะคะ โดยขึ้นไปทำไฮได้ที่บริเวณ 1,126 ดอลลาร์นะคะสำหรับตัวเลขการส่งออกแล้วก็นำเข้าของจีนที่ออกมาแย่กว่าคาดนะคะ ก็ช่วยหนุนให้ราคาทองคำบวกขึ้นมาได้ในช่วงเช้าวานนี้นะคะ แต่ราคาทองคำก็อ่อนตัวลงในช่วงบ่ายหลังจากที่ตลาดหุ้นยุโรปบวกขึ้นมาแรงนะคะ โดย ตัวเลขการส่งออกแล้วก็นำเข้าของเยอรมนีที่ ดีขึ้นที่ออกมาดีมากนะคะ ก็คือ เพิ่มขึ้นส่งออกเพิ่มขึ้น 2.4% ในเดือนกรกฎาคม แล้วก็นำเข้าเพิ่มขึ้นมา 2.2% ในเดือน เดียวกันนะคะ ซึ่งเป็นระดับสูงสุดนะคะ เป็นประวัติการณ์ ส่วน ในช่วงนี้นักลงทุนก็ยังให้ความสนใจกับการประชุมนโยบายการเงินของเฟดครั้งต่อไปที่จะมีขึ้นในวันที่ 16-17 กันยายนนี้นะคะสำหรับภาพทางเทคนิคของราคาทองคำนะคะ ภาพกราฟราย 240 นาที ราคายืนเหนือบริเวณเส้น Moving Average 200 ได้นะคะ แล้วก็ RSI กำลังปรับขึ้นมานะคะ MACD ก็ส่งสัญญาณซื้อแล้วนะคะ ก็ตัดเส้น Signal Line ขึ้นมา ถ้าหากว่าผ่าน 1,125 ได้ก็มีโอกาสไปต่อที่ 1,130 แล้วก็ 1,140 นะคะ เราก็แนะนำให้ถือลองต่อแล้วก็ปิดทำกำไรที่บริเวณแนวต้านสำหรับแนวรับวันนี้มีที่ 1,117 แล้วก็ 1,114 แนวต้าน 1,130 แล้วก็ 1,140 นะคะ ส่วนเงินบาท ที่แข็งค่าขึ้นมาในช่วงเช้าวันนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้ราคาของ Gold Future ชะลอตัวนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยแนวโน้มของราคาทองคำโลกยังมีโอกาสขึ้นต่อนะคะ เราก็เลยแนะนำให้ถือลองต่อ ส่วนข่าวอื่นๆนะคะ ก็มี รัฐมนตรีคลังของจีนนะคะกล่าวจะ ระบุว่าจะมีการเพิ่มการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน แล้วก็เร่งปฏิรูปโครงสร้างภาษีเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยล่าสุดก็มีการอนุมัติโครงการรถไฟความเร็วสูง มูลค่า 70,000 ล้านหยวนไปเมื่อวันอังคารนะคะ แล้วก็มีการที่จีนเตรียมจะผลักดัน การปฏิรูปผ่าน การควบรวมกิจการการขายหุ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของ ระบบเพื่อป้องกัน การคอร์รัปชันแล้วก็สร้างหลักธรรมาภิบาลที่ดีนะคะ ส่วน ใน ข่าวในประเทศนะคะครม.เห็นชอบมาตรการช่วยเหลือ SME โดยปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ย 4% วงเงินรวม 100,000 ล้านบาทนะคะ พร้อมลดภาษีเหลือ 10% ในรอบ 3 ปีบัญชีให้กับ SME ที่มีรายได้ไม่เกิน 3 ล้านบาท แล้วก็จะตั้งกองทุนเป็นฐานทุนให้ SME รายใหม่ ด้วยเม็ดเงินรวม 6,000 ล้านบาทนะคะ จากธนาคารรัฐ สำหรับดาวโจนส์เมื่อคืนก็ปิดบวกได้ 390.3 จุดนะคะ นี่ก็บวกขึ้นมาตามตลาดหุ้นยุโรปแล้วก็เอเชีย ราคาน้ำมันดิบในสเมกบวกขึ้นมาได้ 1.69 เหรียญหรือว่า 3.82% ปิดที่ 45.94 เบรนท์บวกขึ้นมา 1.89 เหรียญหรือว่า 3.97% ปิดไปที่ 49.52 นี่ก็เป็นผลจากตัวเลขของเยอรมันการส่งออกนำเข้าของเยอรมันที่ดีขึ้นนะคะส่วนเงินบาทแข็งค่าขึ้นมานะคะ ปิดไปที่ 36.00 ดัชนี Dollar Index ก็อ่อนตัวลงไปนะคะ อยู่ต่ำกว่า 96 SPDR ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายนะคะ ส่วนภาพเทคนิคของ Brent ภาพกราฟราย 240 นาที MACD ก็เริ่มตัดเส้น Signal Line ขึ้นมานะคะ แล้วก็ RSI ปรับขึ้นมาที่บริเวณ 50 แต่ว่าแรงซื้อขายยังไม่ชัดเจน ราคาเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะคะ เราก็ให้ trading ในกรอบ แนวต้านมีที่ 50.1 แล้วก็ 51.1 นะคะ แนวรับ 48.8 แล้วก็ 47.7 นะคะ เบรนท์ที่ขึ้นมาก็ทั้งจากตัวเลขส่งออก ของเยอรมัน แล้วก็การ revise GDP ของยุโรปนะคะ ที่ปรับขึ้นมาเป็น 0.4% Q1Q จากที่เคยรายงานไว้ 0.3% Q1Q นะคะ ส่วนดัชนี Dollar Index ในภาพกราฟราย 240 นาที RSI อ่อนตัวลงอยู่ต่ำกว่าระดับ 50 แล้ว แล้วก็ MACD ตัดเส้น Signal Line ลงมาก็ทั้งสองดัชนีบ่งบอกว่า ราคาอาจจะปรับตัวลดลงได้อีกนะคะ ก็ให้ short นะคะ เมื่อปรับตัวขึ้นแนวต้านมีที่ 96.4 แล้วก็ 97.0 แนวรับ 95.8 แล้วก็ 95.4 ส่วน USD U15 ในภาพกราฟราย 240 นาทีก็ทำจุดสูงสุดใหม่โดย RSI และ MACD ทรงตัวในระดับสูงมานานนะคะ ก็บ่งบอกถึงแนวโน้มที่แข็งแกร่ง ก็ยังให้ long นะคะ แนวต้านมีที่ 36.5 แล้วก็ 36.7 แนวรับ 36.1 แล้วก็ 36.0 ส่วนเซ็ต50นะคะ เซ็ต50 เมื่อวานทรงตัวไม่หลุดกรอบปรับฐานระยะสั้น แล้วก็ดีดตัวได้ในช่วงบ่ายทำให้ MACD และ RSI พลิกกลับมา ซึ่งเป็นสัญญาณพร้อมที่จะปรับตัวขึ้นไปทดสอบเส้น moving average และเส้นแนวโน้มขาลงที่บริเวณ 920 ถึง 925 จุด ก็รอจังหวะขายเมื่อเข้าใกล้บริเวณ 920 ถึง 925 จุด แนวต้านมีที่ 920 925 แนวรับ 906 แล้วก็ 898 ส่วน SET50 ซีรีส์ U15 ก็ปรับตัวขึ้นแรงกว่า SET50 ในช่วงบ่ายวันนี้ ช่วงบ่ายวานนี้นะคะ โดยทำให้ช่วง discount เหลือไม่ถึง 5 จุด แต่ราคาปิดตลาดยังอยู่ในกรอบปรับฐาน ซึ่ง MACD และ RSI ให้สัญญาณปรับขึ้นต่อโดยมีเป้าหมายถึงช่วง 920 ถึง 930 จุด ซึ่งเป็นระดับของเส้น Moving Average ที่กดลงมานะคะ แล้วก็ให้ trading long แนวต้านมีที่ 907 แล้วก็ 920 แนวรับ 895 แล้วก็ 880 ส่วนประเด็นก็คือตลาดหุ้นสหรัฐที่บวกขึ้นมากว่า 2% นะคะ แล้วก็ทำให้ตลาดหุ้นเอเชียเช้านี้สดใส ก็คาดว่าหุ้นไทยจะลุ้นเปิดบวกแรงนะคะ แล้วก็เงินบาทก็กลับมาแข็งค่าอยู่ต่ำกว่า 36 บาทต่อดอลลาร์อีกครั้ง สำหรับ ITD U15 ก็ทะยานขึ้นเมื่อผ่าน 7 บาท 85 ซึ่งเป็นสัญญาณยืนยันการเกิดรูปแบบ Double Bottom โดยมีเป้าหมายถึงแนวต้านกรอบบนของ Channel ที่ 8 บาท 60 อย่างไรก็ตาม MACD และ RSI ไม่ได้แสดงความแข็งแรงมากขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้าทำให้ควรระวังแรงขายเป็นระยะ ให้ trading long นะคะ แนวต้านมีที่ 8 บาท 45 แล้วก็ 8 บาท 60 แนวรับ 7 บาท 65 แล้วก็ 7 บาท 45 KTB U15 นะคะ ก็ยังอยู่ในทิศทางขาขึ้นที่แสดงความผันผวนสูงโดย MACD ที่อ่อนแรงลงเริ่มกลับขึ้นได้เหนือระดับศูนย์ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีต่อการปรับขึ้นของราคา แต่ RSI เข้าใกล้เขต Oversold จึงต้องระวังแรงขายเป็นระยะระยะ ซึ่งจะทำให้ราคาแกว่งตัวผันผวนในกรอบเช่นเดิม ก็ให้ trading ในกรอบโดยเน้น long เมื่ออ่อนตัว แนวต้านมีที่ 18 บาท 80 แล้วก็ 19 บาท 50 แนวรับ 17 บาท 85 แล้วก็ 17 บาท 35 ส่วนข่าวในประเทศนะคะ BBL ก็คงเป้าสินเชื่อรายใหญ่ขยายตัว 3% ในปีนี้นะคะสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ